สวัสดีครับ มาพบกับรายงานในเวอร์ชันเกมเมอร์นะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ใน หน้าเดสก์ท็อปนะครับเสียงเบาเกินคุย นะครับ ตอนนี้ครับเราจะมาบอกวิธีการสูตรโกงเกม Harvest Moon นะครับ โกงเงินนะ โอเคอันดับแรกครับ แตกไฟล์มา แตกไฟล์มาครับ ไฟล์ครับ Open ครับ Harvest Moon ครับ Open door พอ Open ครับ ขยายครับ
ไอตัวผู้หญิงนี้เล่นประจำเลย
อ่า พอขยายครับ โอ้ ตั้งชื่อครับ โอเคครับ เร็วไหมครับ
ส่งไปมี
เย้ เย้ ตอบครับ มันชอบลงครับ ข่วย นะครับ ก็อ่า คุณอยากรู้เลยครับ เคี่ยกิน แม่งอร่อย ครับ
ไปตัวเอง
โน
เป็นบัญญา
โน โอเคครับ อันดับแรกนะครับ ก็ คุยกับตัวเคียนะครับ แซมครับ พอคุยครับ กด Ctrl C ครับ ปรับตั้งค่าครับ ไม่เป็นแบบนี้ครับ กดตรงนี้ครับ กดนี้ครับ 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 โอเคครับ สมมติ อ่า เกิดมาเราจะมีตังค์อยู่ห้าร้อยครับ เขียนว่าห้าร้อยครับ อ่า สตาร์ทครับ แชร์ครับ อ่าครับ กดอันแรกครับ กด add ครับ เขียนเลยครับ เก้า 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 มึงจะเล่นไหมครับทำไมสัตว์ นี่ครับ ลอง enter ครับ แล้วลองดูเงินในตัวเองครับ โอ้บะเจ้า กี่บาท โอ้ เจ๋งนะครับ
ยี่ห้าสตางค์ครับ
โอ้ เจ๋ง นี่ครับ อ่า จะ พอเรามีเงินครับ อัปเกรดของ ซื้อไก่ ซื้อควาย ซื้องัว ซื้อได้หมดเลย อู้ เจ๋ง เราสามารถทำอะไรก็ได้ ถ้าเรามีเงิน
แต่เราจะแป๊บก็ได้
ใช่โดย
ถ้าไม่เงิน
ใช่ ทำกับใครก็ได้ ถ้าเรามีเงิน เย้ โอเค
ไม่เอาทำเอง
โอเคครับ ก็ อ่า วิธีการเสกของอย่างง่ายดายก็มันดูดิ ไม่กี่นาทีหรอก เสียสองนาทีคุยเองอัพโหลดนานแน่ no แดดดีครับ แดดดี
เดี๋ยวมานะครับแป๊บนึงนะครับ
ไม่ไม่ให้ไปสัตว์ ไม่ไปคุย
ผมรักเข้ามานะครับอย่างนั้น
เดี๋ยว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  สักครู่ครับ ก็ อ่า ตอนนี้ครับ ก็ เอามีบอกแค่นี้เฮียบอกแค่นี้นะครับ ก็อ๋อขอ ขออภัยในความเสียงที่ผมเบาครับ ตอนนี้โคตรดังเลยสัตว์
ขออภัยในความสนุกครับ
เอ้ยเอ้ย ไม่ใช่ ขออภัยที่มันเสียงเบาเกินนะครับ ตอนที่ถ่ายไปตอนไหนวะ เมื่อกี้นะครับ ตอนนี้มันนานๆนะครับ ก็โอเคครับ ถ้าใครขี้เกียจหรืออะไรนะครับ ก็ ก็เสกได้ครับ ไม่ว่ากันครับ สิทธิของของใครก็ของมันนะครับ ไม่ใช่ของเราครับ
ผมป่าตั้งนานแล้วแหละ
โอเคครับ
เย่เรา save ไปแล้ว
อือ เย็ด bye bye see you again กดตรงไหนวะไอ้สัสลืมอีกแล้ว